อ่า สวัสดีค่ะ พบกับฮอลไฟเตอร์อีกแล้ว
ครับ
เออครั้งนี้เป็นดาร์กเอเลโกล่าเจอดาร์กเอเลโกล่านะคะ
ครับ แต่เป็นคนละสาย
ใช่
นี่เป็นสายอาร์มอนเจอกับสายถัดไป
ครับ
เราจะเปิดรายการก็เปิดได้นี่หว่าผมไม่เห็นต้องอายเลยเพราะจะได้รู้ว่าทีมงานเรามีผู้หญิง
อืมผู้หญิงเหรอครับเราเล่นเราเล่น
ไปเคลียร์กันเองนะเรื่องนี้กูไม่เกี่ยวเลย
เป็นสองแล้ว
เปลี่ยนซองมั่งเกาๆ
เราเล่นนะ
พูดอย่างนี้ไปเคลียร์กันเองเลย แค่โดนพี่บอลล้อก็สงสารจะแย่อยู่แล้ว
ใบเดิมครับท่าน
เออไล่ได้แล้วเว้ยโจเทพ
อุ้ยสุดยอด
เอาใหม่ กูก่อน
พี่พี่เริ่มครับ
โจเทพ ไม่เทพปันเทิร์น
นี่ใบเทพมาแล้ว
เอ้ย
สิบสอง
มันละลิกละลีตลอดเลยว่ะปอย
เอ้ยมาอีกแล้วมาเล่นรัว
มันละลิกละลีตลอดไม่นับมันไฟไปลงไปโซชาสองโซชาร์จอีกสอง
เยอะเยอะเยอะฮะเยอะ
ไม่โซชาร์จแล้ว เคยเห็นปะล่ะดาร์กดาร์คแฮตีเก้าพัน
กดเบรก
หมื่นหมื่น
หมื่นสี่
เข้าเลยเลยเข้า
ได้ไปมึงตายเธอหน้ามึงโดนไปหมื่นหกเอ็นเทิร์น
เหงื่อแตก
เทิร์นหน้ามึงโดนเทิร์นหน้ามึงโดน
อียืนสูงๆไว้ก่อน
เฮ้ยแข็งแกร่ง
ยืนสูงก็ไม่ช่วยให้มึงมีชีวิตรอดหรอก
ลงมาชาร์จหนึ่ง
อืม
ใจหยาบใจหยาบ
อะปล่อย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 
อืม
เฮ้ยทีไหนทีไหน
ใจหยาบ
เอ้ยปล่อยปล่อยกูชิวๆมีบาสเดียวกูก็เล่นได้เอาเธอจัวเย่จัวเทพไหล <laughs> บาสหนึ่งแถบ โซชาสองเย้คอร์ดไหลวะ
อืมอะไรวะไม่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเทคปลดลิมิตเบรก บวกพลัง
มีคลิปอ่ะ
มี
เออ
แล้วก็ไอ้นี่ skill ตัวนี้โยนให้อามอนข้างนี้สองเป็นหนึ่งสองคีแวน
พีซี
ถ้าวินไดฮิวพลังข้าง
ฮิวทิเกอร์
คีพลังข้
เออ
หนัก
าง
เอาที่พี่สบายใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหมื่นแปดสองหมื่นห้าสามหมื่นห้าสองคี
ไหล
เอนเทิร์นแรงสัส
สไตล์ครับสไตล์
ใจหยาบอีกไหมจ๊ะใจหยาบอีกไหมจ๊ะ
เพิ่งสามนาที
เปล่าดูว่าไอ้นี่กล้องมันเดินหรือเปล่า
อ๋อ
พยายามผ่านครับข้อหนึ่ง
เฮ้ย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 
ชาร์จสอง
อืมเฮ้ยมันเอาลูกใหญ่แล้ววะ
ทีนี้เข้าหนึ่งเข้าโซ่ชาร์จสอง
โอ้โห เล่นใหญ่ใจหยาบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเห็น trigger สองใบวะวะ เฮ้ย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 อ๋อไม่ใช่ไม่เป็น PG
ตัวหม้อหกจวนหนึ่ง
อืมเย่รู้สึกว่าตั้งแต่ของออกนี่เราไม่เคยเอา dark มาเล่นกันเลยเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
วันนี้เลยจัดซะหน่อย
เข้าโซ่ชาร์จสอง
โอ้โหมึง มึงเล่นอย่างกับมึงมีโดรีเลยอะ
สิบแล้วเว้ย
ก็มึงชาร์จอย่างกับมึงมีโดรีเลยอะ
ตีแวนสองหก
อื้อหือ
มีไทยหนึ่งตัว
Come on man ได้ปะ
พลังข้างนี้
ฝากไอ้กูยืนหมื่นสามนะเว้ยกูหนา
หยุด
เอ้ยไม่มาเว้ย
ไม่หยุด
ชาร์จสอง
ดีดีโซจะได้หมดเร็วๆ
จวนหนึ่ง สิบสี่
หยุด
ผ่านครับ
กลับกลับเฮียซวยละ เทิร์นหน้าแม่งจะลงจีเดเลมาตี
แต่หน้าผมรอดพี่โดน
โก้เฮ้ย ลงเรียกาด
ผมได้ไกลอะ
บัสหนึ่งแถบโซชัสสอง
เหรอ
พลังอามอนตัวเล็ก
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหหนักสัส
สองแล้ว
ล็อกพลังแวนคีด้วยสองหมื่นสามสองคี
อีไอเดอร์เมนหนึ่งใบ
เฮ้ย
อืมคิคิ
เฮ้ย
อี
เฮ้ย
มิโน
เฮ้ยเอ้
เฮ้ย
มิโน
เฮ้ยบอด
ย
ที่ไหน
ใจหยาบ
เออดีมาก
เอ็นเทิร์น
ตัวอุ้ยอุ้ยสุดท้าย
ดูเสียงมันนะ
ติดตามครับความหนึ่ง
โอเค
ชาร์จสองสิบสี่แล้วอีสิบห้า
ไอ้เหี้ย ก็มันเล่น dark เก่งกว่ากูอีกอะกูจัดชาร้อยนี่เล่นไม่เห็นได้แบบนี้เลย
เราใส่แต่แต่
กาบาว
อืมเอาให้เปิดก่อน
กาบาว
ไม่ใช่เตะ
เออ
ทีแวน
จีแวนอะหยุด
เฮ้ย ชิบหาย
ทำไม
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
มันต้องใช้ก่อนตี
อุ้ยตายตาย
หรือจะใช้เทคฐานได้
เออ
สามสี่
มันมึงมันชะงักตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วว่าตอน
สามสี่
ทีเดียว
conquest กูยังทันอยู่
ดีไทยหนึ่งตัว
อ่ะเก็บ
ทีเดียวใช่ไหม
ทีเดียว
เอ้ยเดี๋ยวมันแค่กี้เดียวเองเหรอวะ
ใช่ เพราะมันเพราะพี่โก้ไม่ได้หงาย
อ่ะปล่อยแวน
มันก็เลยทีเดียว
เก็บไว้กาดข้างดีกว่าเฮ้ย
นี่
ที่แวนพลังข้างเออ
พลังแวน เงียบ
ตีตีข้างนี้ตีตีลืมใช้
จัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไหม เดี๋ยวจะร้อง
ฟาชาสอง
รู้สึกโล่งแทนพี่จอร์ดเลยเมื่อกี้
เจอใบนี้ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งติดชื่อเลือกตายตัวหนึ่ง
แบบนี้เลยเลยหมดประโยชน์แล้วมึงอะ
เทคใบนี้ แถบ
โอ้ย
อุ้ย
อยากจะร้องไห้
เจ็บ
ไม่คิดมีการแรงเลย
เจ็บสัส ชาร์จคีย์สองใบ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อุ้ยสิบสี่โตแล้ววะ
ผมสิบห้ามากกว่า
พลังตัวนี้พลังตัวนี้ พลังตัวนี้
ไม่หาย
ถึงสี่พลังแวนคีย์พลังแวนสองเจ็ดสองคีย์
สองหนึ่งสามหนึ่ง
อ่ะ
ได้เดียว
สองได้
ของไร
ได้ฮิวโยนแวนนะบอกเลย
เออ มา
ไอ้ยังไม่มาเว้ยฮิวหลังข้างนี้
เปล่า
ไม่โยนแวนละไอ้หลังข้างนี้โอ้โหจะตีมันตายไหมเนี่ย
ถึงไม่ได้พี่ตายนะ
เฮ้ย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 มันเหลือสองใบบนมือด้วยตีแวนสองสี่
ข้างไง
สองหนึ่ง
ขีเดียวขีเดียว
ทีเดียว
ปล่อย
ตีแวน
ไปเรื่อย
กูลืมไปมันสามแดมนี่วะ
ผ่านนะ
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ตัวอุ้ยเขาจะมึงกี่ใบ
ห้าใบ
ๆไว้ไป
มีเซฟอีกสอง
เจ็บได้เจ็บไปสไตล์
เฮ้ยกูนึกว่าจะไม่ใช้ซะแล้ว
หนูก็นึกเหมือนกันเหมือนกันอย่าลืมอีกไหมนะ
ชาร์จเปล่าชาร์จเปล่าชาร์จเปล่าว้าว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 ชาร์จเปล่าเอ้ยเอามานับคีย์ดิหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเอ้ยเหลือคีย์สองใบว่ะโคนาลุ้น
อื ใช้ก็ใช้โว้ยชาร์จสอง
แต่มันชาร์จว่ะ
ได้คิมไหม
ไม่คีไม่คีไม่คี
โอ้ยจอร์ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียวเว้ย
ก็ขอโทษไม่ลืมแล้ว
เฮ้ย
ดีแล้วพี่ที่ไม่ลืม
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
สิบสามใช่ไหม
เออ
โคตรเกลียดโคตรโคตรไร้
แต่มึงตีสามหกเลยนะเว้ยสามไดอีกไอ้สัสอย่างกับกูกาดพออะหยุดหนึ่งกูอีกสองคีด้วย โคตรร้ายกาจ
วันนี้ไม่ต้องมันข้างเลย
ปล่อย
โอเคสามหกสองที่หนึ่งห้ามแตะ
มา กูขอดูหน่อยดิกองมึงเหลืออีกกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองในสองในเจ็ด
ปล่อยนะ
โอกาสประมาณหนึ่งในสามปล่อย
ปล่อยนะ
เฮ้ยอะ
ปล่อยข้างนี้
เฮ้ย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 ลุ้นตัวโกงลุ้นตัวโกง
ฮิว
เฮ้ยใจให้มันมันๆหน่อยครับลูกนี้
เฮ้ย
แทน
รอแหละ
พลัง
ไม่รอดไม่รอดเอ้ยหนึ่งใบพลังแวน
เพราะว่า อืม
พลังแวนสองหมื่นสาม
ยินสอง
สี่ข้าง
ปล่อย
สิบสี่สิบสี่
ไม่เข้าไป
ไม่เข้าสักข้างเพื่ออะไรอ่ะ
จิวแม่งหมดแล้วด้วยมึงเสร็จกูอะเฮินโจวะจิว
สงสารเขานะ
เดินหน้าเดินหน้าท้ารอบที่สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เดินหน้าแล้วผมรอดนะ
กูสไตล์จิวมึงตายเลยนะ
เออ
แต่ไม่เอาไอ้สงสารเอาไปแค่นี้พออย่างมึงไงบ้านหนึ่งแถบขออีกสอง
ดูกันเด็กพี่กับเด็กผมก็จะหมดกัน
พลังข้าง เด็กมึงอะหมดก่อนเซมันชาร์จหนักกว่าโกอีก พลังตัวนี้นะ
ครับ
พลังแวน
อืม
สิบหกโซ
อืม
สองหมื่นเก้าสองคีแวน
ตายตายตาย
สองหนึ่ง
ตีเข้ากูชนะเลยนะ
สองหนึ่งสามหนึ่ง
อ่ะได้เดียว
อะไรเดียว
สามหก
ของได้
สองได้เฮ้ยยังไม่มาเลยคีพลังข้าง
โถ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 
โถชีวิต
หมื่นหกบวกหมื่นหกเป็นสามหมื่นสองสามหมื่นเจ็ดสองคีแวน
ตายตายตาย
คีอยู่นี่ฮ่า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 
ตาย ตาย
ฮ่าฮ่าคีสองใบสุดท้ายเฮ้ยชนะจนได้เว้ย
เหรอวะ เหรอวะ
อะมีอะไรจะมีอะไรจะพูดไหมจ๊ะ
ไม่มีครับ ไม่มีแค่สองทิศไม่มีแล้ว
ชาแล้วแม่งเล่นยากอะ พอมาที่พอมาเทียบกับอามอนนี่ง่ายเลยดูดิแม่งสองขีดทุกเทิร์น
ใช่เล่นยากนะ
แต่อามอนมันยากยากในอีกในความหมายหนึ่งเว้ย ถ้าเกิดของมึงไม่มีตามนี้มึงแพ้ แต่มึงต้องมีหกโซด้วยนะ
อืม
แล้วบางทีนี่มือมือมึงกะโหลกกะลามีไม่มีตัวชาร์จมึงเสร็จเลยนะอันนี้กินบาร์ทุกเทิร์น
อืม
ก็มีส่วนที่เล่นยากอยู่นะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้ง่ายๆ บวกสองขีดตลอดเวลาแบบจีเวลไนอะไรอย่างงี้
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันง่ายมากเลย
ก็กูค่อยๆใช้ไง กูไม่ได้ตะบิตะบันชาร์จนี่ ถ้ามีโดลีนจะมันกว่านี้แต่แม่งไม่ขึ้นมือ
เมื่อกี้ไงได้ได้
ตายก่อน ตายก่อน
เฮ้ยเป็นไงแล้ว สตรงสไตล์อะไรไม่ใช้ต่อให้
โอ้โห
สัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยดิมีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มีครับ เยี่ยมเลยครับ
โดนยำเละหมดเลย โอเคครับ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ